สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะฮะเกมมี่นะฮะในที่สุดเราก็เจอ เทพโจ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะฮะ <coughs> คงจะได้ยินประวัติเกี่ยวกับขงเบ้ง
คงเบ้งเหรอ
คุณจำทุกคนชาวโลกจำขงเบ้งคนนี้ได้หรือเปล่านี่แหละขงเบ้งขอบคุณมากนะฮะ แล้วจะวันนี้จะมีอะไรจะพูดไม่มากมายนักนะสำหรับคนอย่างผมขงเบ้งนะ ตำนานแห่งขงเบ้งพระพุทธเจ้าผมตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เอาละผมจะบอกให้นะการใช้ชีวิตทางธรรมหรือว่าทางโลกนะ รักษาความสมดุลของธรรมชาติและความบริสุทธิ์เอาไว้แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองทั้งโลก ปีศาจมารพ่ายแพ้ตกนรกหมกไหม้ไปหมดทั้งโลกไม่มีอาชญากรในโลกอีกเลยอาชญากรนักโทษทั้งหลายมันเป็นพวกที่ทำร้ายประชาชนของเรา มันเป็นนักโทษนั่นละอาชญากรทำร้ายประชาชนขอบคุณครับ
นะฮะอันนี้คือการเกริ่นแนะนำวันนี้มีคำถามเยอะแยะเลย เอาคำถามแรกก่อนนะฮะ อยู่ยังไงกินยังไงถามซ้ำอีกทีปกติวันวันหนึ่งเนี่ย กินข้าวกินอะไรไหม
ผมไม่ค่อยจะทานข้าวมากนะ
ไม่อะ
ปลงสังขาร เจริญธรรมวิปัสสนากรรมฐานจงกรม แล้วก็ใช้ทินเนอร์น้ำแข็ง
กินเนื้อน้ำแข็ง
เป็นการอาบน้ำเส้นเลือดข้างเลือดอาบน้ำสมอง
ข้างใน
ข้างในแต่ถ้าเราหนักเกินไป ก็เป็นพิษนะ อย่างเช่นแต่เราต้องทำอะไรให้มันถูกต้องนะอย่างเช่นเราอาบน้ำข้างนอกเราก็ต้องปิดให้มิดชิด แล้วเวลาเราที่อาบน้ำข้างในเราก็ต้องปิดให้มิดชิด การอาบน้ำนี่อย่าเปิดเผย มันไม่ดี
อ่ะ ข้าวไม่กิน กินไหมข้าว ไม่ค่อยเอาแล้ววันละจานปกติกินข้าวกับอะไร
แล้วก็กินส่วนมากกินข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ บางทีก็นั่งกินผัดกะเพราบ้าง จานเดียวผมก็อิ่ม
คืออิ่มทั้งวันเลยเหรอ
ก็อาจจะมีกาแฟบุหรี่น้ำเย็นขนม อย่างอยู่อย่างนั้นทุกวัน
อ่ะคำถามต่อไป มีคนฝากมาถามว่า ชอบวงแบบวงดนตรีอ่ะของไทยอ่ะชอบวงไหนเป็นพิเศษป่ะ
วงดนตรีของเมืองไทยเนี่ยนะ ผมชอบดิวรันโปรเจกต์กับ คาราบาว
เดียวรันโปรเจกต์กับคาราบาวนะฮะ ก็อย่างคลิปที่3นะฮะที่เทพโจได้ร้องเพลงให้ฟังนะฮะเพลงอะไรนะอย่าหยุดยั้งป่ะ นะฮะรู้จักบอดี้สแลมไหม
บอดี้สแลมผมเคยได้ยินผมรู้จักอยู่แต่ผมยังไม่เคยดูคอนเสิร์ตเขาจริงๆสักครั้ง ส่วนมากผมจะเก็บตัวอยู่นี่ตลอด ไม่ยอมเปิดเผยตัวไม่ยอมเดินทางไปไหนมากเพราะมันอันตราย
แล้ววงฝรั่งวงสากลที่ชอบที่สุดอ่ะ
เอาที่สุดเลยนะ ที่สุดเลยเหรอ
ที่สุดเลย
อันนี้ผมคิดสักหน่อยนะคิดสัก1 นาทีนะ ผม เอาละผมให้คำตอบได้แล้วนะ Aerosmith Steve Vai
อันนี้ชื่อรายการเรานี่
นั่นละศิลปินที่ผมชอบที่สุดในโลก Aerosmith แล้วก็ Steve Vai
ในวันนั้นบอกว่าชอบ สกอร์เปียนไง
Scorpion นั่นคือ มือเบสของอดีตมือเบสของวง Scorpion ไมเคิลแชงเกอร์มือเบสอันดับหนึ่งของโลกเป็นมือเบสให้กับ Steve vai และก็ aerosmith นั่นแหละตัวแทนจาก The Scorpion
ใช่เหรอ
แชงเกอร์มือเบสอันดับหนึ่งของโลก ไมเคิลแชงเกอร์ เป็นเล่นเบสให้กับไมเคิลแจ็คสัน เล่นเบสให้กับสกอร์เปียน เล่นเบสให้กับซันทาน่าเล่นเบสให้กับ aerosmith เล่นเบสให้กับ steve vai เล่นเบสให้กับกาเนโรเซต เล่นเบสให้กับ แวนฮาเลน
ทำไมเล่นหลายวงจังเลยเขาว่างมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเป็นมือเบสอันดับหนึ่งของโลก เขาสามารถเป็นผู้นำนักดนตรีทั่วโลกได้ มือเบสต้องหนักแน่นที่สุดสุขุมที่สุดรอบคอบที่สุดและชัดเจนที่สุด คุม การเวลาของ บทเพลงในแต่ละบทเพลงซึ่งถ่ายทอดออกมาโดย ธรรมชาติจึงทำให้ ชาวโลก ได้รับรู้ว่าธรรมชาติสวยงามมากมายขนาดไหนชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนักโทษ อุกฉกรรจ์
ใครที่ไม่มีดนตรีในหัวใจนี่ถือว่าเป็นนักโทษเลยเหรอ
อาชญากรวิถานวิกลจริต
นะฮะทุกวันนี้คุณฟังเพลงเล่นดนตรีทำร้ายประชาชนด้วยเหรอ
นั่นแหละนักโทษอาชญากรทำร้ายประชาชน
เอาคำถามมันชักจะตึงเครียดเกินไปนิดนึง มัน โอเค เอางี้มีคนฝากมาถาม ให้คำนิยามกับคำสองคำ คำว่าโลกสวยเข้าใจคำว่าโลกสวยไหม ขอคำอธิบายหน่อยโลกสวยนี่หมายความว่าไง
โลกสวยเหรอ คัมภีร์พระศาสนา ของศาสดาเอกของโลก นั่นแหละโลกสวยที่สุดในโลก
อันนี้คือโลกสวยเหรอ
ที่เรามีน้ำ รับประทาน มีไฟส่องแสงสว่างมีทุกสิ่งทุกอย่าง มาจากพระท่านประทานให้
อันนี้คือโลกสวย
นั่นละ โลกสวยที่สุดในโลก พระท่านประทานให้ทุกคนในโลก
พระสงฆ์องค์เจ้าอันนี้คือโลกสวยนะฮะอีกคำหนึ่งดราม่า คำว่าดราม่า
ดราม่าเขาเป็น นายแพทย์
เป็นนายแพทย์เหรอ
ด็อกเตอร์แพทย์นายแพทย์ระดับด็อกเตอร์ดราม่า
ดราม่า
เป็นนายแพทย์ระดับด็อกเตอร์ หมายแพทย์ของ เป็นนายแพทย์ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจอร์จบุช
จอร์จบุช
เสือกาจิตป่วนจอร์จบุช
ใช่เหรอ
ใช่
ดราม่าคือนายแพทย์ของประธานาธิบดี จอร์จบุช
จอร์จบุช
นะฮะดราม่าแปลว่านายแพทย์วันไหนใครดราม่าแปลว่ามึงเป็นนายแพทย์นะฮะ ใช่เหรอ เอันงี้เดี๋ยวเดือนหน้านี่จะมีคอนเสิร์ต แบบเป็นดีเจแต่ก่อนเขาร้องเพลง นะฮะ แต่ก่อนนี่เป็นนักร้องวงนี่แบบชาวร็อกดังมากคุณอาจจะเลิกฟังเพลงร็อกไปแล้วตอนนั้น นะฮะตอนนี้เป็นดีเจเปิดแนว dubstep รู้จัก dubstep ไหม
Dubstep นะ ผมใช้เวลาคิดสักครู่ dubstep นั่นคือรอสจวด
โอเค โอเค dubstep นะฮะรู้จัก Skrillex ไหม
Skrillex Skrillex
เอางี้อาจจะไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงแล้วก็เปิดรูปภาพของเขาให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะ นะฮะหลังจากที่เปิดรูปของ Skrillex และก็เพลงของ Skrillex ให้กับเทพโจฟังนะฮะเราจะมาฟัง ความรู้สึกนะฮะที่ได้ฟังเพลง
เอาละโอเค จะพูดในแง่ที่มันเข้าท่าหน่อยนะ
Skrillex คืออะไร
ที่มันพอสมควรที่มันถูกต้องนะผมจะพูดให้ฟังนะ Skrillex นี่หมายความว่ายังไงผมจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวผมใช้เวลาสักคิดสักครู่เมื่อกี้ผมเลยเล็กน้อยนะ เมื่อกี้คิดออกแล้วนะ Skrillex อ๋อผมรู้แล้วผมนึกได้แล้วนะ หัวหน้าวงของ Skrillex นะออซซี่ออสบอนพ่อมดหมอผีแมวเก้าชีวิต
ออสซี่ออสบอร์นเหรอ
ออซซี่ นั่นแหละออซซี่ออสบอน ราชาพ่อมดแมวหมอผีแมวเก้าชีวิต ออซซี่ออสบอนนั่นแหละ อย่างที่ ท่านพูด
ใช่เหรอ
ใช่เลยนั่นแหละหัวหน้าวง Skrillex แหละ
ออซซี่ออสบอร์นคือหัวหน้าของ Skrillex
ชาพ่อมดหมอผี ออซซี่แมวเก้าชีวิต ในขณะที่ผมหมอผีเอ็กโซซิก แบทแมน
ไปแบทแมนแล้วเว้ย อ่ะอันนั้นคือ Skrillex ใช่ไหม Skrillex นะฮะ
ออสบอน
Skrillex นี่เล่น dubstep ใช่ไหม
หมอผีแมวเก้าชีวิตออซซี่
dubstep กับ Skrillex นี่
อมตะนิรันดร์กาล
อมตะนิรันดร์กาล
ล็อก ร็อก อมตะนิรันดร์กาลร็อก
เขาหน้าเหมือนผมไหม
คุณเป็นลูกชายจอห์นเลนนอน
ฮะ
ผมเป็นเต่าทองคนที่สองคุณเป็นนักร้องผมรองจากคุณ
ผมเป็นลูกชายของจอห์นเลนนอนเหรอ
คุณเป็นนักร้องนำ คุณเป็นลูกชายจอห์นเลนนอน ผมเต่าทองคนที่สองทุกครั้งที่ ประชาชนเห็นผมหรือว่าแฟนเพลงเห็นผมผมจะต้องถือบุหรี่ทุกครั้งนี่คือสัญลักษณ์ประจำตัวของผม นี่แหละเต่าทองคนที่สองคุณเป็นนักร้องนำหนึ่งคุณเป็นลูกชายจอห์นเลนนอน
เอาเดี๋ยว
แล้วก็มี
สี่เต่าทองมีใครบ้าง
ลำพูน
เดี๋ยวเอาไปเอาใหม่ไล่ใหม่สี่เต่าทองมีใครบ้าง
มีคุณลูกชายจอห์นเลนนอนแล้วผม ลูกชายพระสิริกิติ์
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวลูกชาย
ไม่เอา
ชาวนา
เดี๋ยวมีผมมีคุณแล้วมีใครอีกสองคน
แล้วก็คนที่สามอัมพลลำพูน คนที่สี่กบ ปูแบ็คเฮด
โอ้ยเคส
นี่แหละสี่เต่าทอง
อันนี้คือ The Beatles
The Beatles ละนี่แหละ The Beatles ละ
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้เรื่องจริงนี่แหละ The Beatles สี่เต่าทองละนามสกุลผมสุพรรณสมบูรณ์สุพรรณแปลว่าทองนะเกิดปีจอวันอาทิตย์นะตรงกับเมืองจีนเมืองจีนถือเป็นปีเต่าทองนะ นี่แหละสี่เต่าทองมีคุณมีผมอัมพลปูแบ็คเฮดสี่เต่าทองคุณเป็นนักร้องนำผมเป็น มือให้ตำแหน่งอะไรดีแล้วเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
ให้คิดก่อนให้คิดก่อน
ได้ ผมจะเล่นตำแหน่งอะไร
คือเล่นได้หมดเลย
ผมคิดว่าผมควรจะเล่น
นานนานไปแล้ว
กีตาร์ที่เป็นกีตาร์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์
เป็นกีตาร์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือ
ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์
เสียง clean อย่างเดียวเลย
clean อย่างเดียว
โอ้ แล้วเวลาท่อนโซโล่แบบบาดบาดอย่างนี้ไม่ต้องเหยียบเอฟเฟกต์เหรอ
ไม่ต้องเลย
โอ้
เด็ดเด็ดธรรมชาติธรรมชาติ
นี่คือสุดยอด
ไม่มีการแต่งแต้มหรือว่าเติมสีสันอะไรมาก
กีตาร์ที่เล่นด้วยเสียง clean นี่คือสุดยอดแล้ว
ไม่ต้องแต่งเติมอะไรให้เป็นมายานั่นคือความถูกต้องของโลกของสี่เต่าทองความยิ่งใหญ่ของสี่เต่าทอง The Beatles เทพเจ้า rock and roll ผมจะไม่ใช้เอฟเฟกต์เลยจำเป็นอันขาด ในขณะที่มือเบสอัมพลลำพูนเป็นมือเบส อัมพล เจ้าพ่อมือขวา อัมพลลำพูนเจ้าของตำนานวงไมโครและปูแบ็คเฮดเจ้าของตำนานยูเรเนียมอัสโจโลหันจนขึ้นมาเป็นแบ็คเฮด
แล้วปูแบ็คเคสนี่เล่นอะไรในวง
ปูแบ็คเฮดเล่นกลอง
อ๋อคุณเล่นกีตาร์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์
ไม่มี
แล้วก็ปูแบ็คเฮดนี่
มือกลอง
มือกลองแล้วก็ อัมพลเล่นเบส
อัมพลเล่นเบสคุณเป็นนักร้องนำ
อ๋อผมร้องนำโอ้นี่เราคือสีเต่าทองเหรอ
นี่ละสีเต่าทอง
สีเต่าทองนะฮะ โอเค
You are my cinema, I could watch you forever. Action, thriller, I could watch you forever. You are my cinema, a Hollywood treasure. Love you just the way you are, my cinema, my cinema.
Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down.
อ่ะเมื่อกี้เปิดรูปให้ดูเปิดรูปที่มีคนเอารูปคุณไปแบบ ตัดเป็นรูปจั่นเจาเป็น อินเดียนาโจนะฮะแล้วก็มีจินซีด้วยแล้วก็มีเจมส์บอนด์ นะฮะรู้สึกยังไงชอบไหม คิดนาน
สหายกับชาวนาเมืองไทยราชินีชาวนาเมืองไทย
เดี๋ยวถามว่าชอบหรือเปล่ารูปที่เปิดให้ดูชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากนะฮะคุณอยากเป็นอะไรอีกเผื่อจะมีคนทำมาให้ดูอีก
ผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เจมส์บอนด์
ขอบคุณคนที่ตัดรูปเจมส์บอนด์มาด้วยนะฮะ Quantum of Tinner สุดยอดแล้ว
เจมส์บอนด์007พยัคฆ์ร้ายเหนือเมฆ มือโจรกรรมเพชรพันล้าน เจมส์บอนด์007
เจมส์บอนด์เดี๋ยวข้ามไปคำถามอื่น
ใต้
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์กลับมาเรื่องเจมส์บอนด์ใหม่เมื่อกี้ตัดนะฮะตัดไปนิดนึง ชอบ เจมส์บอนด์
ก็ผมเป็นลูกชายควีนอลิซาเบธราชินีอังกฤษ พ่อผมสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง มหานครลอนดอนอังกฤษ สะพานข้ามแม่น้ำไนล์ นิวยอร์กสหรัฐผมเกิดวันที่สอง ตอนฟ้าสางพอดีทูไนเจ้าของสะพานข้ามแม่น้ำไนล์
เดี๋ยวตกลงคุณเกิดที่ลอนดอนหรือคุณเกิดสะพานอะไรยังไง
ผมมาคลอดที่สะพานพุทธ
เดี๋ยวนะสะพานพุทธอยู่ขอนแก่นเหรอ
อยู่ขอนแก่น สะพานพุทธ นั่นแหละ
ใช่เหรอชัวร์นะ
เขตชายแดนของเขตชายแดนขอนแก่น
ขอนแก่นติดชายแดนด้วยเหรอ
นั่นแหละเขตชายแดนขอนแก่น
คุณคลอดที่ไหนนะ
สะพานพุทธ
สะพานพุทธสะพานพุทธอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ
ผมเกิดวันพายุใหญ่ที่สุดในโลก คลอดที่สะพานพุทธ
แล้วสะพานพุทธที่กรุงเทพนี่ของปลอมเหรอ
ผมคลอดออกมา เดินบนดอกบัวได้7 ก้าว
ไม่ใช่และไม่ใช่และอันนั้นไม่ใช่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 บอกว่าอย่าพูดเรื่องที่มัน อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเอาเดี๋ยวไปตัดอ่ะเราเปลี่ยนคำถามกันมีคนฝากมาขอหวยด้วย คุณเข้าใจคำว่าหวยไหมรู้จักหวยไหม
ไม่ได้ไม่เสียนะลอตเตอรี่รางวัล ลอตเตอรี่เราซื้อลอตเตอรี่นี่ไม่ได้ไม่เสียแต่ว่า ถ้าคุณเดือดร้อนสวัสดิการสังคมช่วยคุณได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประชาชนก็ต้องถูกต้องเป็นราษฎรเต็มขั้น คุณคงเข้าใจนะ เป็นเงินที่คอยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก คุณจะหวังเอาแต่ได้ไม่ได้หรอกคุณต้องเสียสละนะ
เอางี้ผมขอเลขสัก3ตัวที่คุณชอบที่สุด ตั้งแต่0ถึง9ผมให้คุณพูด3ตัวเลย เพื่อมวลมนุษยชาติเลยเลข3ตัวนี้มันจะถูกหรือผิดผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีคนฝากขอมาคุณพูดเลข3ตัวออกจากปากคุณมาเลย
1 2 3
เอางี้เลยเหรอ
แก้ว3ประการ1 2 3
1 2 3คือแก้ว3ประการ อันนี้คือเลขที่ชอบที่สุดแล้วเหรอ
เป็นเลขที่สวยที่สุดในโลกแล้ว1 2 3ใครที่ซื้อ1ซื้อเลขในลอตเตอรี่1 2 3แล้วเกิดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ขึ้นมา คุณ
เอาคิดนานคิด
ได้รับพระราชทาน เหรียญสัญญาบัตร เกียรติยศ แห่งผู้นำผมว่าผมพูดตรงๆเหมือนสมเด็จโตนั่นแหละ
ไม่อ่ะ โอเค เอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวคน
ชุดนี้มั่งชุดนี้มั่งชุด
เอามีชุด
มีสองชุดมีสองชุดเอาชุดนี้
โอ้ ใส่ 2ชุดวันนี้เขามีชุดมาโชว์ด้วย
ตอนนี้จะไว้ก่อน
อ๋อ อันนี้เป็นแฟชั่น
ไว้ตรงนี้
คือเป็นผู้นำแฟชั่น
นี่แหละซินแบท
ซินแบด
นี่เจ้าชายซินแบท
โอ้ สุดยอด มีแรงบันดาลใจไหมเวลาแต่งตัวนี่ไปเอามาจากไหนแรงบันดาลใจดูจากที่ไหนหรือยังไง
นี่แหละอริยเมตไตรศาสดาองค์ที่5ของโลกซินแบดผจญภัย
หลายภาคแล้วฮะ
นี่แหละซินแบดผจญภัย
อันนี้เอาชุดจากไหนมาใส่
ศาสดาองค์ที่5ของโลก หาซื้อของผมมาตามเรื่องตามราว
นะฮะมันเป็นแฟชั่น
มันเป็นไปเองไง
เป็นไปเอง
มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ
เอางี้ถ้าเกิดมีคน แบบฝากเสื้อผ้าเอามาให้คุณเนี่ยคุณจะใส่เสื้อผ้าที่เขาฝากมาให้คุณไหม
ผมคิดว่านะ ควรจะเป็นชุดดนตรีร็อกดีกว่า
ถ้าเกิดใครจะเอาชุดมาให้เทพโจขอเป็นชุดชาวร็อกใช่ไหม
ชาวร็อก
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 ต้องสีอะไรชาวร็อก
สีดำ
สีดำ ต้องสีดำเพราะเทพโจเป็น
สีดำสลับแดงร็อก
ร็อก สีอื่นไม่เอาเหรอ
สีอื่นไม่ใช่
สีอื่นไม่ชอบแล้วที่ใส่อยู่นี่มันดำตรงไหนเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ ซินแบดตอนเล็กๆ
ตอนนี้ยังไม่เป็นชาวร็อกนะ
ตอนนี้แต่งตัวแบบเจมส์บอนด์
เจบอสแต่งนี่เหรอ
ถ้าผมโตขึ้นมาผมก็ ชุดชาวร็อกสีดำสลับแดง ก็คือว่า aerosmith สีแดง steve vai สีดำ นี่ ผมจะแต่งตัวอย่างนี้ถ้าจะหาเครื่องแต่งตัวให้ผมขอให้เป็นอย่างนี้ชาวร็อก ชาวเฮฟวี่ชาวร็อก ตำนานแห่ง อินเดียแดง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ชาวร็อก อินเดียแดง
เออเว้ยนะฮะอ่ะตอนนี้ รู้สึกคำถามเราจะหมดแล้วมั้ง มีไอ มีคำ อะไรแบบเด็ดๆจะฝากถึง คนที่ ติดตามคนอยู่ไหม ใน
ผมจะ
ภาคที่5
เอาได้ ขอเวลาหนึ่งขอเวลาครึ่งนาที30 วินาที
อ่ะ3 วินาทีนะฮะ
30 วินาที
30 วิ30 วิอ่ะ
ผมคิดได้แล้ว
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ต้องถึงผมคิดได้แล้วถ้าคุณจะหลั่งน้ำตา ผมคิดว่าคุณตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองจะไม่ดีกว่าหรือคำคมของผมผมคิดขึ้นมาเองจากฟังแล้วปฏิบัติถ้าคุณคิดว่าคุณเสียใจคุณโศกเศร้าในชีวิตคุณจะหลั่งนะคุณหลั่งน้ำตาผมคิดว่าคุณตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองดีกว่า นะโอเคนะสุภาษิตของผมในวันนี้ขอบคุณมาก
นะฮะก็วันนี้ก็ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะฮะสำหรับภาคที่5สำหรับใครที่ติดตามดูอยู่วันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะฮะรู้ไหมว่ามีคนรอดูอยู่เยอะมากเลยภาค5เนี่ย รู้ไหม
ภาคที่5ล่ะ หลวงพ่อโจไง
เป็นหลวงพ่อโจแล้วเหรอ
นี่ศิษย์เอกปริสุทโธ
เราเลี่ยงเรื่องศาสนาดีกว่านะฮะ
พ่อขุนราม พ่อปกครองลูกขายไข่ขาขา ขายไข่ขายขาย กูมึง หลักศิลาจารึก การปราบปรามพม่าจนพม่าถอยทัพพ่ายแพ้ยับ
โอเค
ที่นี่คือกรุงหงสาวดีของคนไทยที่พม่ายึดนเรศวรได้จากนเรศวร
นานไงไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องการเมืองไม่
ตำนานประวัติศาสตร์
เออโอเคโอเค
สยาม ให้ทุกคนได้ทักษะในความคิดในการใช้ชีวิตแล้วก็ ควบคุมอารมณ์แล้วก็ จิตมีสมาธิจิตที่มั่นคงต่อสถาบันผู้นำทั่วโลกอย่าเป็นคนที่ทำลายมนุษยชาติอย่างเช่นฮิตเลอร์บินลาเดนกอดดาฟีซัดดัมฮุเซนจำไว้ เขาทั้งสี่คนถูกประหารด้วยการแขวนคอหมดแล้ว
โอ้
ทำลายมนุษยชาติทั่วโลก
ห้ามทำลายมวลมนุษยชาตินะ สุดท้ายนี้ก็มีสาระมาฝากตอนท้ายเหมือนเดิมนะฮะ แต่ผ้าพันคอนี่สีเจ็บมากไปได้มาจากไหนขอถามเป็นคำสุดท้ายแล้ว
ผมซื้อมาจากร้านเสื้อผ้าในตลาดร้านของจิปาถะ
อ๋อ
เป็นผ้าเช็ดหน้าสีเขียว ซึ่งผมก็คิดดูแล้วสวยมากผมก็เลยนำมาใช้ซื้อมาในผืนราคาผืนละ20 บาท สีเขียว
คุณเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็พี่สาวผมให้ตอนเช้าทุกวันวันละ100แล้วบางทีผมก็ขอเขาบ้างก็คือว่าคนที่นี่เขารู้จักกับพ่อแม่ผมดีแล้วเขาพ่อแม่ผมแล้วพ่อแม่ผมช่วยเหลือเขามาตลอดนานมานานแสนนานแล้วจนแม่ผมเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ใช่แม่จริงๆของผมหรอกนะ แม่นมผม แล้วผมก็ทำงานให้เขาช่วยเหลือเขาจนผมเป็นบ้า เป็นสุภาพบุรุษของผมที่เขาเป็นแม่นมของผมแต่คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าผมเป็นลูกใครแต่จะพูดเป็นในๆก็ได้นะ นี่แหละลูกชายควีนอลิซาเบธเทเลอร์กับสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองราชวงศ์
พอแล้วเอาไปเยอะแล้ว โอเคนะฮะ
เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ซินแบดเจมส์บอนด์
นะวันนี้ก็ได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มอีกแล้วนะฮะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ ติดตามมาตลอดทุกคลิปนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงเทพโจ นะฮะ ก็ เอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนี่
อีกเรื่องหนึ่งจะให้
เอาจะให้อะไรอีก
สุภาษิตอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ สถาบันการปกครอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เอาเรื่อง
ไม่
ไม่เอาเรื่องนั้นนะ
เราควรยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นไงล่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐประชาอปไทยของไทยทุกส่วน ทุกคนคงร้องได้เอาละโอเค
เพลงชาติไทย นะฮะ อ่ะวันนี้มีผลงานเพลงของศิลปินคนไหนจะมาส่งท้ายสำหรับทุกคนที่รอฟังเพลงอยู่ไหม
ส่งท้ายเหรอ
สำหรับคลิปนี้ ขอสักเพลง
ได้ ขอใช้เวลาคิดสักครู่
นานไปแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปฟังเลยดีกว่า ฟังไฮร็อกเลย
เอาจัดมา
อาจจะไม่รู้ยิ่งดูเก่าๆ อาจไม่เรียบร้อยพวกเราโทษที Scorpion The Scorpion King Indiana Joe High Rocks ฟังไฮร็อกซะ
ไฮร็อก
อาจจะไม่รู้ยิ่งดูเก่าๆ อาจไม่เรียบร้อยพวกเราโทษที
นั่นคือไฮร็อก
พันคนต่างกันร้อยพันใจ ล้วนมากมายทั้งเลวดี พันคนต่างกันร้อยต่าง ฟังเขาเถอะ
เอาไปหาฟังเองนะฮะอันนี้เป็นเพลงจากเทพโจ สำหรับวันนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่เสียสละเวลา นะฮะมาให้ผมสัมภาษณ์นะฮะขอบคุณมากเลย นะฮะก็เดี๋ยวพบเจอกันใหม่เมื่อมีคนคิดถึง
ล็อก
ล็อกชาวล็อกทำมือไง
ล็อก
นะฮะสไปเดอร์แมนปล่อยใย ปึ๊บปล่อยใยไงปล่อยใย ไม่ปล่อยใยแล้วเหรอ
ไป
จะ นี่แน่ โอเคขอบคุณมากครับ
เนี่ย
บ๊ายบายยัง
ร็อกไม่มีวันตาย
ล็อกไม่มีวันตาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ร็อกไม่มีวันตาย aerosmith steve vai จันเจ้า ขอบคุณ แห่งไข่ฝูง
จันเจ้าแห่งไคฟง บ๊ายบายสิ
ขอดูภาพจั่นเจาอีกสักครั้งได้หรือเปล่า
ขอดูภาพจั่นเจาอีกสักครั้งเอาได้เลยก่อนที่จะไปดูภาพจั่นเจาเรามาล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปดูภาพจั่นเจากับเทพโจนะฮะ อ่ะบ๊ายบายผู้ชมสิ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน คลิปหน้ารายการของเราชื่อว่า
aerosmith steve vai
ภาค 6นะฮะเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
โอเค